ศึกษาต่อไปก็ในข้อที่ห้าถึงข้อที่สิบเอ็ดเราเห็นว่า เปโตรเขาเขาจะเปลี่ยนจุดประสงค์จากคนที่เป็นผู้อาวุโสถึงคนที่เป็นเป็นอายุน้อยเป็นเป็นเป็นรุ่นใหม่เป็นคนคนที่เป็น อายุน้อยกว่า และเขาน่าจะใช้ใช้ใช้คำว่าแสดงว่าเป็นคนหนุ่มเป็นคนที่ ไม่แก่ อาจจะพูดถึงคนที่เป็นผู้อาวุโสที่ไม่ค่อยมีประสบการณ์หรืออาจจะอาจจะกำลังพูดถึงคนที่อยู่ใต้อำนาจไม่ถึงก็เป็นฝูงแกะของพระเจ้า ก็อาจจะอาจจะเป็นอาจจะเป็นสมาชิกทั่วไปในในคริสตจักร อันนี้มันมันมันตัดสินใจยากหน่อย ก็อาจจะอาจจะเป็นเป็นศิษยาภิบาลที่ไม่ไม่ค่อยมีประสบการณ์หรืออาจจะเป็นสมาชิกทั่วไป แต่ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็เป็นเป็นสิ่งที่มีประโยชน์สำหรับสำหรับคนที่ทั่วไปด้วย ก็เราเห็นว่าคนที่คนที่อายุน้อยเขาสมควรจะอยู่ใต้อำนาจเขาสมควรจะยอมฟังคนที่เป็นผู้ปกครองในคริสตจักร เราเราได้เห็นไปแล้วว่าเราสมควรจะอยู่ใต้อำนาจของรัฐบาลเราอยู่ใต้อำนาจของของนายเราอยู่ใต้อำนาจของสามีเป็นต้น และเราเห็นว่าเราสมควรจะอยู่ใต้อำนาจนะอันนี้คล้ายๆเป็นเป็นเป็นคู่ เวลาคิดถึงสามีภรรยา ถ้าสามีรักภรรยาเหมือนพระเจ้าหรือพระเยซูคริสต์ทรงรักโลกสักรักคริสตจักร และถ้าภรรยาก็ให้เกียรติยอมฟังสามีเหมือนคริสตจักรยอมฟังพระเจ้ายอมฟังพระเยซูคริสต์จริงๆเขาอยู่สมบูรณ์แบบได้ คล้ายๆเป็นเป็นเป็น ไม่ใช่เป็นเต็นท์แต่เป็นเป็นไม้สองแผ่นที่มันอยู่อย่างนี้มันจะพึ่งพากันแต่เวลามีมีน้ำหนักมากเกินในส่วนหนึ่งก็ทั้งหมดมันจะลง และเราเห็นคู่แบบนั้นหลายคนเราเห็นภรรยาก็เขาทำงานหนักเพื่อดูแลการแต่งงานแต่สามีไม่ค่อยสนใจมันก็เลยจะลง แต่เวลาเราเห็นว่าทั้งสองคนก็ทำเอาจริงเอาจัง เช่นกันเวลาเรามีศิษยาภิบาลที่เอาใจใส่ดูแลก็เขาไม่ได้ทำเพราะเพราะใจโลภเห็นแก่เงินเพราะเขาเขาเห็นแก่คนและเวลาเราเห็นว่าสมาชิกทั่วไปก็เขาเชื่อฟังศิษยาภิบาลเขายอมฟังศิษยาภิบาลแสดงว่าเขาสนับสนุนกัน ไม่ใช่ยอมฟังศิษยาภิบาลไม่มีสิทธิอำนาจเหมือนเหมือนรัฐบาลหรือเป็นแบบนั้นแต่จริงๆศิษยาภิบาลก็มีสิทธิ์จะดูแลวิญญาณของเรา และเราเราเอาใจใส่ดูแลคนที่ไม่พึ่งพาเราได้ยังไง ก็เลยความซื่อสัตย์ ใช่หมายความว่าใช่ ไม่หมายความว่าไม่ อันนั้นอาจจะเป็นลักษณะที่สำคัญที่สุดในการเป็นผู้ปกครองในการเป็นผู้นำ ถ้าคนที่เป็นสมาชิกทั่วไปเขาพึ่งพาเราไม่ได้ เราเป็นผู้นำได้ยังไง มันไม่ได้ เพราะว่าเราเอาใจใส่ดูแลมันไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่ยอมฟังเรา เขาไม่ยอม เอ่อที่เราพูด ไม่ว่าอันนี้มันไม่เกี่ยวกับอายุ เราสามารถอายุน้อย ถ่อมตัว และยังมีเคารพของคนที่อายุสูง ยังเป็นไปได้ แต่ปัญหาเวลาศิษยาภิบาลก็บอกว่าต้องเชื่อฟังนะ ต้องเชื่อฟังนะ ไม่ใช่ หน้าที่ของผู้ปกครองจะดูตัวเองในกระจก เราเอาใจใส่ดูแลศิษยาสมาชิกหรือเปล่า และหน้าที่ของศิษยาคนสมาชิกไม่ใช่ศิษยาภิบาลของเราซื่อสัตย์หรือเปล่า แต่เรายอมฟังศิษยาภิบาล ทุกคนต้องดูแลที่เขาสามารถดูแล ทุกคนต้องควรจะรักษานิสัยที่เขาสามารถรักษาได้ แต่ เรามีคริสตจักรแบปทิสต์ก็เรามีชื่อเสียง ศิษยาภิบาลใช้อำนาจมันมากเกินไป เขายุ่งทุกทุกทุกธุระในในในชีวิตของคนทั่วไป ผมรู้จักศิษยาภิบาลในประเทศฟิลิปปินส์ก็เวลาเวลาใครอยากแต่งงานกันเขาต้องขออนุญาตกับศิษยาภิบาลก่อน สมาชิกที่ที่อยากอยากสนิทกับผู้หญิงคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่งเขาต้องมาขอศิษยาภิบาลไปก่อน อันนั้นมันไม่ใช่เป็นหน้าที่ของศิษยาภิบาล จริงๆเราสอนลักษณะในการเป็นครอบครัวเป็นต้น แต่ครอบครัวรัฐบาลคริสตจักรก็เป็นสามส่วน ศิษยาภิบาลเป็นผู้ปกครองของคริสตจักรไม่ใช่รัฐบาลไม่ใช่ครอบครัว ก็เราสามารถสอนว่าพระเจ้าสอนยังไง แต่เราไม่มีสิทธิ์จะยุ่งใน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 ครอบครัว เราไม่มีสิทธิ์จะยุ่งในรัฐบาล เรามีสิทธิ์แค่จะยุ่งในคริสตจักรเท่านั้น และจริงๆเรายุ่งกับการดูแลสมาชิก เราไม่ต้องยุ่งในเรื่องอื่นๆ ก็อย่าใช้อำนาจอย่างนั้น ใช้อำนาจเพื่อสอนคนเป็นคนบริสุทธิ์ เพื่อสอนคนจะรักซึ่งกันและกันเป็นต้น และเราถึงบทที่ห้าข้อที่หกถึงข้อที่สิบเอ็ด บทที่ห้าข้อที่หกถึงข้อที่สิบเอ็ดเต้ยช่วยอ่านให้เราฟัง
เพราะฉะนั้นพวกท่านจงถ่อมตัวลงภายใต้พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้า เพื่อว่าพระองค์จะทรงยกพวกท่านขึ้นเมื่อถึงเวลาอันควร จงละความกังวลทุกอย่างของพวกท่านไว้กับพระองค์ เพราะว่าพระองค์ทรงห่วงใยท่านทั้งหลาย จงควบคุมตัวเอง จงระวังระไวให้ดี ศัตรูของพวกท่านคือมาร ดุจสิงโตคำรามเดินวนเวียนเที่ยวเสาะหาคนที่มันจะกัดกินได้ จงต่อต้านมันด้วยใจมั่นคงในความเชื่อ โดยรู้ว่าพวกพี่น้องของพวกท่านทั่วโลกก็ประสบความทุกข์ลำบากอย่างเดียวกัน และหลังจากพวกท่านทนทุกข์ชั่วเวลาหนึ่งแล้ว พระเจ้าแห่งพระคุณทั้งสิ้นผู้ได้ทรงเรียกให้พวกท่านเข้าในศักดิ์ศรีนิรันดร์ของพระองค์ในพระเยซูคริสต์ พระองค์ก็จะทรงฟื้นฟูและทรงค้ำจุนให้มั่นคง จะทรงเสริมเรี่ยวแรงและจะทรงให้พวกท่านตั้งมั่นอยู่ ขออานุภาพจงมีแด่พระองค์ตลอดไปเป็นนิจ อาเมน
โอเค ในข้อนี้เราจะเข้าไม่ไม่เข้าดูละเอียดมาก แต่เราเราจะคิดถึงเป็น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 ข้อยาวเป็นเป็นเป็นคล้ายๆเป็นโยนา ก็เวลาเวลาเราคิดถึงส่วนนี้ผมถือว่าเป็นไปได้ที่เป็นคำสั่งเกี่ยวกับผู้ปกครองแต่แต่เวลาเราเห็นว่า พูดถึงผู้ปกครองหรือผู้อาวุโสหลังจากนั้นพูดถึงคนที่เป็นหนุ่มก็หลังจากนั้นก็พูดทั่วไปผมถือว่าอันนี้เป็นเกี่ยวกับผู้ปกครองและคนที่หนุ่มหรือคนที่เป็นสมาชิกทั่วไปในคริสตจักรเพราะว่าเราเห็นว่าเป็นลักษณะที่เราทุกคนสามารถสามารถดูแลข้อที่หกก็เป็นเป็นลูกกุญแจเพราะฉะนั้นเพราะสิ่งที่เราเห็นไม่ว่าจะเราเป็นผู้ปกครองไม่ว่าจะเราเป็นสมาชิกที่อยู่ใต้อำนาจของผู้ปกครองไม่ว่าจะเราเราคือใครแต่เราสมควรจะไม่ใช่เราจงทอมตัว Now เวลาเราคิดถึงทอมตัวผมชอบคนหนึ่งที่อธิบายว่าทอมตัวไม่ใช่เราคิดไม่ดีเกี่ยวกับตนเองแต่ทอมตัวเราไม่คิดถึงตนเอง เวลาเรารักเวลาเรารักกันแสดงว่าเราเห็นแก่คนอื่น เราจะเห็นประโยชน์ให้แก่คนอื่นนั่นเป็นทอมตัว แต่เวลาเราบอกว่าโอ้ทำไม่ได้ โอ้เราลองไม่ได้เราอ่านไม่ได้โอ้เราไม่เก่งนะเราทำไม่ได้ไม่ไม่เก่งอันนี้ไม่ใช่ทอมตัวอันนี้เป็นคนยโส แต่ถ้าไม่เชื่อ ก็เวลาใครบอกว่าเขาทำอะไรไม่เก่งก็แค่เห็นด้วยกับเขา เราร้องเพลงไม่เก่งเออใช่เนาะผมผิดเพราะขอคุณร้องเพลง จริงๆคุณฟังเหมือนเหมือนหมาที่กำลังตายอยู่ ลองดูหน้าตาของเขา พูดแบบนั้นทำไมแค่เห็นด้วย อ๋อเราทำอาหารไม่เป็นอ๋อใช่เนาะครั้งที่แล้วที่ทำอาหารเราเกือบตาย และดูหน้าตาเขาอันนี้มันไม่ใช่ทอมตัวอย่าคิดมันทอมตัว และคนที่ฆ่าตัวตายอย่าคิดเขาทอมตัวจริงๆเขาเห็นแก่ตัวเป็นแก้แค้นที่เราตอบไม่ได้ อันนี้เป็นอาจจะเป็นเห็นแก่ตัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแต่หลายครั้งเราสับสนลักษณะของทอมตัวมันไม่ใช่ ทอมตัวเป็นคนที่ไม่เห็นแก่ตนเองไม่คิดถึงตนเองเราเห็นว่าพระเยซูคริสต์ก็ทอมตัว และพระเยซูคริสต์ทอมตัวได้ยังไงพระเยซูคริสต์เสียสละเพื่อคนอื่น เราไม่ได้เห็นพระเยซูคริสต์อยู่บนไม้กางเขนกำลังบ่นอ๋อดีเนาะที่ถ้าเราไม่ได้ตายเพื่อเพื่อมนุษย์ไม่มีใครจะตายก็มนุษย์จะตกนรกเราทำดีเนาะ พระเยซูคริสต์ไม่น้อยใจพระเยซูคริสต์ไม่ไม่ไม่ถ่อมตัวแบบนั้นพระเยซูคริสต์แค่ยอมทำ เห็นแก่คนอื่น ก็เลยเราสมควรจะถ่อมตัวนั่นเป็นนั่นเป็นลักษณะที่ที่สำคัญและเราเห็นว่าเวลาเราถ่อมตัวก็เราจะอยู่ใต้พระหัตถ์ของพระองค์ด้วย และเวลาเราอยู่ใต้พระหัตถ์ของพระองค์ด้วยความถ่อมตัวมันมันแสดงว่าเราจะมอบ ความ กระวนกระวาย ให้แก่พระเจ้า เวลาเราวิตก มันแสดงว่าเรากำลังพึ่งพาสถานการณ์ของเราเรากำลังพึ่งพาสิ่งแวดล้อมของเรา แต่เวลาเรามอบให้แก่พระเจ้าไม่ใช่เราเป็นคนที่อะไรก็ได้มันไม่ใช่ แต่จริงๆเราพยายามทำดีที่สุดสิ่งที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้น และอีกอีกครั้งหนึ่งเราไม่ใช่เป็นเหมือนเหมือนหมอผีที่พยายามมาพยายามพยากรณ์ด้วยชาที่อยู่ในน้ำเราพยายามโอ้ อ๋อเพราะเหตุนี้เกิดขึ้นแสดงว่ามันไม่ใช่ เวลามีความทุกข์เกิดขึ้นเราแค่ขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าเรามีส่วนหนึ่งในพระเยซูคริสต์และเราเข้าใจว่าเวลาเราทนในความทุกข์นั้นก็ความดีจะเกิดขึ้นแน่นอน แต่ ความดีหลายครั้งไม่ใช่เป็นสิ่งที่เรานับได้ หลายครั้งเวลาเราคิดถึงความดีผมจำได้มีคนหนึ่งลูกเขาเขาเสียชีวิต และเขาบอกว่าถ้าแค่คนหนึ่งรับเชื่อในงานศพเขาก็เรา เราจะดีใจ และมีสามสี่คนบอกว่าเขารับเชื่อเขาบอกอ๋อเห็นไหมเขาไม่ได้ตายเพราะเปล่าประโยชน์ก็มีคนมารับเชื่อ สมมติว่าไม่มีใครรับเชื่อแสดงว่ามันไม่ดีหรอ ก็เราขายทั้งหมดย้ายมาประเทศไทยไม่มีสักคนหนึ่งรับเชื่อเราไม่ได้ตั้งคริสตจักรแสดงว่ามันว่างเปล่ามันเสียประโยชน์ไหมมันไม่ใช่ โอเคเราต้องระวังความดีจะเกิดขึ้นแน่นอน แต่เป็นความดีที่เราน่าจะมองไม่เห็นที่เราน่าจะไม่เข้าใจ โอเคอย่าให้เราเข้าใจว่า ผลที่เราได้ในปัจจุบันเป็นสิ่งที่ปลูกไว้เกือบสองร้อยปีที่แล้วสองคนที่ถูกประหารเป็นครั้งแรกในเชียงใหม่ ตอนนี้คริสตจักรอยู่บนการเสียสละของเขา โอเคก็หลายครั้งเราจะไม่เห็นความดีแต่พระเยซูคริสต์พระเจ้าสัญญาในโรมบทที่แปดก็ความดีจะเกิดขึ้นแน่นอน โอเค เวลาเราเครียด มันแสดงว่าเราพึ่งพาพระเจ้าใช่ไหม เวลาเราวิตกเวลาเราเวลาเราบ่นเวลาเราบอกว่ามันร้อนเกินเนาะเวลาเราบอกว่ามันทำไมรถของเราเสียทำไม มันพิสูจน์ว่าเราไม่ถ่อมตัว มันไม่ถ่อมตัวยังไงเพราะว่าเราถือว่าชีวิตของเราสมควรจะดีกว่านี้ แต่จริงๆชีวิตของเราแค่สมควรจะอยู่ในบึงไฟเท่านั้น นั่นเป็นสิ่งที่เราสมควรจะเป็น แต่เวลาเราบ่นเวลาเราแสดงว่าเราไม่พอใจ เราแสดงว่าเราสมควรจะอยู่ดีกว่านี้ ผมจะพูดฟรีเกี่ยวกับคนที่เป็นผู้หญิงเป็นภรรยา นี่เป็นเหตุผลเวลาบ่นเกี่ยวกับเกี่ยวกับสถานการณ์ บ่นที่มีเงินไม่พอ จริงๆผู้ชายส่วนมากรู้สึกท้อใจ เพราะเขาอยากทำดีที่สุดให้แก่แฟน แต่เวลาแฟนก็บ่นเขาอาจจะเสียสละเพื่อเรากินมาม่าวันนี้ เพราะว่ามันดีกว่าข้าวเหนียวอันเดียว แต่เขาแค่บ่นมาม่ามีไขมันเยอะเนาะมีเกลือเยอะมันไม่ดีต่อสุขภาพทำไมเราแค่จริงๆเพื่อนบ้านเขากินอย่างนี้เขากินอย่างนั้น และผู้ชายจะรู้สึกท้อใจ ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าไม่เคยรู้สึกท้อใจ แต่จริงๆเวลาเราบ่นมันประชดพระเจ้าโดยโดยอ้อมมันไม่ใช่โดยตรง ก็เลยระวังเมื่อเราบ่นร้อนรถติดไม่ชอบมันเป็นแบบนี้เป็นแบบนั้น และในข้อที่แปดก็เราเห็นว่าจงควบคุมมาตัวเอง ไม่ชอบข้อนี้ จงควบคุมตนเองแสดงว่าเราไม่ได้ตามกระแสน้ำ เราทำสิ่งที่ถูกต้องไม่ว่าจะเป็นยังไง เราไม่ได้ ตามผล บางครั้งผลเป็นเป็น เป็นรูปเคารพในชีวิตของคริสเตียนแต่หลายครั้งเวลาเราอ้างถึงผลเราอ้างถึงอะไรคุณนำกี่คนมารับเชื่อ คุณมีคริสตจักรใหญ่เท่าไหร่ คุณเป็นแบบนี้เป็นสิ่งที่เรามองเห็นสิ่งที่เรานับ พระเจ้าไม่เคยสัญญาเราจะเกิดผล ฝ่ายเนื้อหนัง แต่แน่นอนเวลาเรารักพระเจ้ารู้ไหม ผลแห่งไฟจิตวิญญาณซึ่งเป็นความรักปราณีก็เป็นสิ่งแบบนั้นมันจะเกิดขึ้นมันจะเกิดมันจะเกิดโดยอัตโนมัติเพราะเรารักพระเจ้า ก็เลยเราควบคุมตนเองจงระวัง ระวัยให้ดี ศัตรูของพวกท่านคือมาร และเราเห็นว่าเราต้องระวัง เคยเห็นคนที่ขับรถเร็วเขาไม่ได้ใส่เข็มขัดเขาไม่ได้เปิดไฟข้างหน้าก็เขาแค่ขับเหมือนบ้าแต่เราบอกว่าต้องระวังนะอุ้ยกำลังระวังอยู่ มันไม่ใช่ หลายครั้งในดำรงชีวิตคริสเตียนก็เราเป็นเช่นกันเราบอกว่าโอ้กำลังระวังอยู่นะ แต่จริงๆเราขับรถเหมือนเป็นคนบ้าเรามีดำรงชีวิตเหมือนเป็นคนบ้าเพราะว่าเราไม่ได้ควบคุมตนเองเราต้องระวังตัว คุณ ผมสามารถลงในความผิดทุกอย่าง ไม่มีความผิดไม่มีความบาปใดอยู่นอกเหนือ สิ่งที่เราสามารถลงไปได้ คุณสามารถทำเป็นเกย์ได้ คุณสามารถทำเป็นกระเทยเป็นทอมได้ คุณสามารถทำผิดประเวณีได้คุณสามารถขโมยได้ คุณสามารถฆ่าคนได้ ความบาปทุกประการเราสามารถทำได้ วิธีที่เราไม่ลงทำยังไง เราควบคุมตนเอง เวลาเราควบคุมตนเอง เรากำลังระมัดระวังให้ดี เวลาเราขับรถ สิ่งแรกที่เราต้องเข้าใจ เราสามารถได้อุบัติเหตุ เวลาเราถือว่าเราจะไม่ได้ เราจะไม่ได้อุบัติเหตุแน่ เราไม่ได้ระวัง และเราจะเจอแน่นอน เราแค่นับว่าวันไหน โอเค ก็ยังไงเราอาจจะดูแลตัวเองให้ดี และเรายังอาจจะมีอุบัติเหตุ ก็เราเข้าใจ แต่วิธีที่ป้องกันตัวดีที่สุด ก็ต้องรู้ว่าเป็นไปได้ คือไม่จะพูดความจริง เมื่อก่อนก็กินอะไรก็ได้ หมอบอกว่าระวังนะ เพราะว่ากินไขมันเยอะเกินไป คอเลสเตอรอลสูงเกินไป ก็อาจจะมีหัวใจล้มเหลว ผมถือว่าโอเค ครับ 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 กลับบ้านก็กินแมคโดนัลด์กลับบ้านก็กินยังไงก็ได้ และเวลาคุณไม่ก็หัวใจล้มเหลว หลังจากนั้น อ๋อ เห็นไหมก่อนนั้นถือว่ากำลัง ระวัง ใจด้วยคำพูด แต่ตอนนี้ก็ระวังก็มากขึ้น ยังไม่ระวัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ พยายามพยายามดีขึ้น โอเค ก็ เพราะว่าคือไม่ถือว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนอื่น แต่ความเชื่อ ผมรู้ แต่ความเชื่อถือว่าจะไม่เกิดขึ้นกับคุณไหม แต่เวลามันเกิดขึ้น อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว ความบาปเราถือว่ามันเกิดขึ้นมาได้ ถึงวันหนึ่งเราตื่นนอน และเราอยู่ในสถานการณ์ที่มันน่าอาย และ ส่วนมากมันเสียโอกาส เสียเวลา โอเค ก็ศัตรูของเราเป็นสิงโต และอันนี้เป็น อันนี้เป็นการเปรียบเทียบที่น่าสนใจ เพราะว่าเป็นสิงโต และเวลาเราคิดถึงสิงโต ส่วนมากเราคิดถึงสิงโตเราถือว่าเป็นกษัตริย์แห่งป่า เป็น เป็น เป็นสัตว์ที่แข็งแรงที่สุด แต่สิงโตเสือส่วนมาก หาสัตว์ใดที่ป่วย อ่อนแอ ที่วิ่งไม่เร็ว แก่ ส่วนมากเราคิดถึงควายที่สมบูรณ์ สองปีเป็นตัวผู้ สิงโตไม่ไหว แต่ถ้าเป็นตัวเล็ก ถ้าเป็นตัวแก่ เดินไม่ค่อยไหว สิงโตก็น่ากิน และซาตานก็หาใคร หาคนอ่อนแอ คนเป็นพิการ คนที่ไม่ระวังตัว เพราะว่าคนที่ไม่ระวังตัว คนที่ไม่ถ่อมตัว คนที่ไม่ควบคุมตนเอง ซาตานรู้ว่าคนนั้นเป็นคนอ่อนแอ มันเริ่มต้นกับควบคุมตนเอง เราต้องบังคับตัว แต่เป็นสิ่งที่ก็มันมันยากที่สุด และเราเห็นว่าในข้อที่เก้าก็เราจ้องต่อต้าน เราต่อต้านด้วยใจมั่นคง ในความเชื่อ เห็นไหมเวลาเราสนิทกับพระองค์เราเราเห็นว่านั่นเป็นการอวยพรเรามั่นคงในความเชื่อ แต่เวลาเราอ่อนแอ เวลาเราอยู่ไกลจากพระองค์เวลาเราสงสัยเวลาใจของเราไม่มั่นคงเราถือว่านั่นเป็นการตีสอนของพระพระองค์นั่นเป็นช่วงเวลาที่เราอ่อนแอและสิ่งร้ายน่าจะเกิดขึ้น แต่เราไม่สับสนกับสิ่งทุกข์ยากที่เกิดขึ้นอันนี้เกิดขึ้นเพราะเราอ่อนแอ แค่อันเดียว ก็ซาตานกำลังหาคนแบบนั้น และเวลาเราไม่ระวังระวังตัวเรากำลังแสดงแสดงหนึ่งพระเจ้าโกหกหรือที่สองมันก็ไม่อยู่ มันมันแค่เป็นนิทาน แต่มันไม่ใช่เป็นนิทาน เราเห็นคริสเตียนหลายคนเราเราเรียกว่าเป็นศพของคริสเตียนหลายคนที่ถือว่าเขาแข็งแรง และถือว่าเป็นคนที่เคยพูดเราทำอย่างนี้ไม่ได้เราบอกว่านั่นเป็นคำสุดท้ายที่มีชื่อเสียง เราทำ เราจะลงแบบนั้นไม่ได้ เวลาพูดแบบนั้นเหมือนเรากำลังนับในปฏิทิน เราจะลงแบบนั้นแน่นอน ผมรู้ตัวผมลงในความผิดทุกอย่างได้ ได้ แม้แต่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีความรู้สึกรู้ผมสามารถทำสิ่งที่แย่ที่สุดได้ ข้อที่สิบสองถึงข้อที่สิบสี่เราเห็นเป็นเป็นคำสุดท้ายของของเปโตร เราจะขอลูกาช่วยอ่าน
ข้าพเจ้าได้เขียนอย่างย่อๆมาถึงพวกท่านผ่านทางศิลวานัส ซึ่งข้าพเจ้าถือว่าเป็นพี่น้องที่ซื่อสัตย์คนหนึ่ง ข้าพเจ้าหนุนใจและเป็นพยานแก่พวกท่านว่านี่เป็นพระคุณแท้ของพระเจ้า จงตั้งมั่นคงอยู่ในพระคุณนั้น เธอผู้อยู่ใน เมืองบาบิโลน ซึ่งทรงเลือกไว้เช่นเดียวกัน และมาระโกบุตรของข้าพเจ้าฝากฝากคำทักทายมายังพวกท่าน จงทักทายกันด้วยธรรมเนียมจูบ อันแสดงความรักต่อกัน ขอสันติสุขดำรงอยู่กับพวกท่านที่อยู่ในพระคริสต์เถิด
โอเคในข้อที่สิบสองก็เปโตรก็เหมือนเหมือนสรุปทั้งทั้งจดหมายโอเคนี่เป็นพระคุณของพระองค์และพระคุณของพระองค์ก็เป็นสิ่งที่พระองค์ก็ทำให้แก่เรา ก็เวลาเราเจอความทุกข์ยากเวลาเวลาเรายืนมั่นคงก็อันนี้เป็นพระคุณของพระอาของพระองค์ และในข้อที่ข้อที่สิบสามเราเห็นคล้ายๆเป็นเป็นเป็นการอวยพรเป็นคำอวยพรของของเปโตร แต่ หนึ่งเปโตรมีข้อที่เข้าใจยากหลายข้อและข้อที่สิบสาม ก็เป็นคำสุดข้อสุดท้ายแต่มันยากอยู่ ก็เราเห็นว่าเธอผู้อยู่ในเมืองบาบิโลน เมืองบาบิโลนมันหมายความว่าอะไร ใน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 ยุคของพระเยซูและยุคของคริสตจักรแรกเมืองบาบิโลนมันถูกเสียมันถูกทำลายมันไม่อยู่ ก็เลยเปโตรอ้างถึงใครอันนี้เป็นเหตุผลที่บางคนถือว่าเปโตรไม่ใช่เป็นผู้เขียนถือว่าอาจจะเป็นคนที่อยู่หลังอยู่ประมาณสองร้อยปีคริสตศักราชเป็นต้น บางคนถือว่าบาบิโลนก็เป็นเป็นเป็นคำเป็นโค้ดเกี่ยวกับโรม เหมือนเปโตรก็ไม่กล้าจะต่อว่าโรม ก็เลยเขาใช้คำว่าบาบิโลน แต่คนคิดแบบนั้น เขาคิดเพราะในในวิวรณ์และเราจะไม่เปิดอ่านแต่ในวิวรณ์บทที่สิบเจ็ดเวลาเราเห็นนะบาบิโลนหลายคนถือว่าอันนี้เป็นเซนติปาปา เขาถือว่าเมืองโรมหรือคริสตังและเซนติปาปาเขาถือว่าเซนติปาปาก็เป็นพญานาค และเขาเห็นว่าบาบิโลนก็น่าจะเป็นโรม แต่ผมถือว่าบาบิโลนก็เป็นสัญลักษณ์เกี่ยวกับ ศาสนาเท็จ ก็เลยเวลาเวลาเขาเขาพูดถึงศาสนาเท็จ เราเห็นว่าเราเราจะนึกถึงช่วงแรก ข้อแรกของของเปโตรที่เขาบอกว่าเราเป็นคนที่กระจัดกระจายเราเป็นคนต่างด้าวเราเป็นคนแปลกถิ่น และแสดงว่าเราอยู่ใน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 สิ่งแวดล้อมที่ไม่นับถือพระเยซู เราอยู่ในประเทศไทยที่นับถือพุทธเราอยู่ในประเทศอเมริกาที่นับถือเงินเราอยู่ในประเทศเยอรมันที่นับถือตนเองเราอยู่ในบาบิโลนนี่แหละ เราอยู่ในสถานที่ที่เป็นศัตรูต่อเรา ผมถือว่านั่นเป็นสิ่งที่เปโตรพยายามเน้นถึง เพราะว่าเราเห็นในวิวรณ์บทที่สิบเจ็ดข้อที่สี่ข้อที่ห้าเราเห็นอย่างชัดก็น่าจะเป็นไม่ใช่เป็นคริสเตียนแต่น่าจะเป็นแค่เป็นเป็นศาสนาของโลก ก็เวลาเขาเขาพูดอย่างนั้นก็เขาเขาอ้างถึงคนที่อยู่ในบาบิโลน มันไม่ใช่คนที่อยู่ในโรมแต่ถือว่าเป็นคนต่างด้าวที่อยู่ระหว่าง ศาสนาที่เป็นศัตรู คนที่ถือว่าเป็นโรมเป็นเพราะเขาตีความหมายในวิวรณ์เป็นเกี่ยวกับโรม และเขาเขาอยากถือว่าคริสตังก็น่าจะเป็นเป็นสัตว์ร้ายที่เราอ่านใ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 นวิวรณ์ ผมไม่ทราบคริสตังเป็นสัตว์ร้ายหรือเปล่าผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่เพราะว่าในช่วงนั้นผมอยู่กับพระเจ้า ถือว่าพระองค์จะปรากฏให้เขาเห็น แต่นี่เป็นเหตุผลที่หลายคนเยาะเย้ยอนาคตศาสตร์เพราะว่าเราเดาเยอะเกินไป เวลาเราเห็นสัญลักษณ์เราเข้าใจว่าเป็นศาสนาของโลกแต่เราไม่ทราบเป็นศาสนาแบบไหนแต่บางคนเขาอยากชี้แจงอ๋อนี่เป็นมุสลิมอ๋อนี่เป็นรัสเซีย อันนี้เป็นมันไม่ใช่ ก็เราจะให้สัญลักษณ์ก็มันมันที่กว้างจะให้มันกว้างก็แค่นี้เอง โอเคและในข้อที่สิบสี่มีข้อที่แปลกๆในภาษาไทยเขาใช้คำว่า ก็ทักทายกันด้วยธรรมเนียมจูบ จริงๆคำว่าธรรมเนียมไม่อยู่ในภาษากรีกอันนี้เป็น เขาตีความหมาย แต่ผมถือว่าเขาตีความหมายดีเพราะว่าเป็นธรรมเนียมจูบอันนั้นเป็นธรรมเนียม ก็เลยเวลาเปโตรพูดอย่างนั้นก็ในในภาษาไทยก็เราอาจจะบอกว่าทักทายกันด้วยไหว้กัน ในธรรมเนียมของยุโรปในปัจจุบันนี้ก็เขายังจูบกัน เวลาเวลาลูกสะใภ้เวลาครอบครัวเขาก็มาเขามาจากฝรั่งเศส และคุณไม่รู้สึกอึดอัด เพราะว่าทุกคนจูบกันจูบกันจูบกันและผมเข้าใจว่ามันไม่มีความหมายอะไร แต่ยังรู้สึกแปลกๆเพราะว่าไม่ใช่เป็นธรรมเนียมของคุณไหม โอเคเราเห็นคนรวยที่อเมริกานะฮอลลีวูดเขาชอบ เพราะว่าเขาถือว่ามันไฮโซเขาถือว่าเป็นเป็นดารา แต่ในในประเทศไทยเราไม่ได้ทำก็เลยมันไม่ใช่แสดงว่าเราต้องจูบกัน แต่การจูบนี้ก็มันอาจจะเป็นหอมแก้มมากกว่าจูบ โอเคก็น่าน่าจะน่าจะเป็นอย่างนั้นก็เลยมันมันแค่เป็นความหมายว่าก็ต้องทักทายกันในในในวิธีที่อบอุ่นในวิธีที่แสดงว่าเราสนิทกัน โอเคในในประเทศอเมริกาเราจะจับมือกัน โอเคในอเมริกาใต้ในรัฐฟลอริดาก็คนจะกอดกันผมไม่ชอบเหมือนกันชอบคนไทยมากกว่า ในในในรัฐฟลอริดาเวลาเราไปโบสถ์ก็มีคนมากอด ผู้หญิงผู้ชายเขามากอดแล้วผม โอเคแต่จริงๆมันแสดงว่าเราทักทายด้วยเราสนิทสนม โอเคเราไม่สมควรจะมันห่างไกลกันเราไม่สมควรจะมันสุภาพเกินไปเหมือนเราเราไม่ค่อยรู้จักกัน โอเคมีคำถามอะไรไหมครับในหนึ่งเปโตร